เอ้ยวันนี้มาคาเฟ่ขอเช็คเงินก่อนดีกว่า โอ้โหไม่มีเงินเลยเฮ้ย
พี่ พี่ดีพี่เป็นอะไรพี่
ช่วงนี้พี่ไม่ค่อยมีเงินเลยอะหอยพี่ว่าจะหางานพาร์ทไทม์ทำอยู่
แล้วพี่มีความรู้เรื่องการหาพาร์ทไทม์หรือยัง
ไม่มีเลยดิ
นี่เลยพี่หนังสือเล่มนี้ธรรมดาที่ทำเงิน สามารถ สร้างรายได้ให้กับเราในพาร์ทไทม์ได้ตลอดชีวิต
ใช่เหรอหอย
ใช่ครับ ไปดูกันเลยฮะ
บทที่ 1 วิธีของการเกิดตั้งธุรกิจธรรมดานำเสนอโดยคุณยูอิชิ ทานากะ ยูอิชิ ทานากะได้อธิบายวิธีการก่อตั้งธุรกิจแบบทอนรมดา โดยเน้นความเรียบง่าย และการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดผู้เขียนเชื่อว่าการเริ่มต้นธุรกิจไม่จำเป็นต้องซับซ้อน หรือต้องการการลงทุนมหาศาล แต่เน้นที่การเริ่มจากสิ่งที่เราถนัดหรือสนใจเป็นหลัก ธุรกิจที่ประสบความสำเร็จไม่จำเป็นต้องมีแนวคิดที่ยิ่งใหญ่เสมอไปแค่การนำเสนอสิ่งที่มีอยู่ให้โดดเด่น และสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าก็เพียงพอผู้เขียนแนะนำว่าให้เริ่มจากการวางแผนอย่างง่ายๆ มีการจัดการต้นทุนที่ดี และค่อยๆเติบโตตามความต้องการของตลาดการรู้จักปรับตัว และเรียนรู้จากความผิดพลาดจะช่วยให้ธุรกิจสามารถอยู่รอดได้ในระยะยาว บทที่ 2 ลองเริ่มต้นก่อตั้งธุรกิจธรรมดานำเสนอโดยคุณยูอิชิ ทานากะ ยูอิชิ ทานากะชวนให้ผู้อ่านลองเริ่มต้นก่อตั้งธุรกิจเล็กๆ โดยใช้วิธีการแบบธรรมดาและปฏิบัติได้จริงผู้เขียนแนะนำให้เริ่มจากการสำรวจความสนใจ และความสามารถของตนเองว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง และเริ่มต้นจากจุดนั้นเขาเน้นว่าความสำเร็จของธุรกิจไม่ได้ขึ้นอยู่กับความใหญ่โต แต่ขึ้นอยู่กับความตั้งใจ และความพยายามในการให้บริการลูกค้า รวมถึงการทดลองและปรับปรุงธุรกิจให้สอดคล้องกับตลาดการเริ่มต้นธุรกิจไม่จำเป็นต้องรอให้พร้อมทุกอย่างแค่ลงมือทำในสิ่งที่มีอยู่เรียนรู้จากการทำจริง และค่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ก็สามารถสร้างธุรกิจที่มั่นคงได้ บทที่ 3 วิธีพบกับ partner ทางธุรกิจที่มองเห็นมูลค่าของคุณ นำเสนอโดยคุณยูชิอิ ทานากะ เน้นความสำคัญของการหาและสร้างความสัมพันธ์กับ partner ทางธุรกิจที่เห็นคุณค่าที่แท้จริงของคุณเขาแนะนำว่าก่อนที่คุณจะพบ partner เหล่านี้คุณต้องเข้าใจ และรู้จักคุณค่าของตัวเองเสียก่อน โดยคุณค่าที่แท้จริงคือทักษะความสามารถ และมุมมองที่คุณนำมาใช้ในธุรกิจ เมื่อคุณรู้จักตัวเองดีพอคุณจะสามารถนำเสนอสิ่งนั้นให้คนอื่นเข้าใจได้ง่ายขึ้น สิ่งสำคัญอีกประการคือการหา partner ที่มีมุมมอง และเป้าหมายเดียวกันการสร้างความสัมพันธ์เริ่มต้นจากความน่าเชื่อถือ และการสร้างความประทับใจแรกที่ดีการติดต่อสื่อสารอย่างเปิดเผย และการสร้างคุณค่าให้กับ partner จะทำให้พวกเขาเห็นถึงประโยชน์ที่คุณสามารถนำมาสู่ความสำเร็จของธุรกิจร่วมกันได้ สุดท้ายทนอคือชี้แนะว่าอย่ารีบร้อนในการหา partner ควรใช้เวลาในการค้นหา และพัฒนาความสัมพันธ์อย่างถูกต้อง เพื่อสร้างความมั่นคงในธุรกิจระยะยาว บทที่ 4 สุดยอดเทคนิคการสื่อสารที่ช่วยสร้างความสัมพันธ์แบบเชื่อใจกันกับคนที่ทำงานด้วยได้นำเสนอโดยคุณยูอิชิ ทานากะ แนะนำเทคนิคการสื่อสารที่จะช่วยสร้างความไว้วางใจ และความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคุณและ partner ธุรกิจ หรือทีมงานเขาอธิบายว่าการสื่อสารที่ดีไม่ใช่แค่การพูดให้มากหรือชัดเจนเท่านั้น แต่ต้องเป็นการฟังให้มากฟังอย่างเข้าใจ และใส่ใจในความคิดเห็นและความรู้สึกของผู้อื่น การใช้คำถามที่ถูกต้องสามารถช่วยให้คุณเข้าใจอีกฝ่ายได้ลึกซึ้งมากขึ้นทนอเคอยังแนะนำให้แสดงความจริงใจ และความซื่อสัตย์ในการสื่อสาร เพื่อให้เกิดความไว้วางใจระหว่างกันการให้ความสำคัญกับความต้องการ และความสนใจของอีกฝ่าย และให้การยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นจะช่วยให้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีและยั่งยืน การสื่อสารอย่างต่อเนื่อง และเป็นระบบยังช่วยให้การทำงานร่วมกันเป็นไปอย่างราบรื่นลดความเข้าใจผิด และช่วยแก้ไขปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว บทที่ 5 ของหนังสือธรรมดาที่ทำเงินโดยยูอิชิ ทานากะ พูดถึงการสร้างเส้นทางอาชีพของตัวเอง เพื่ออนาคตที่เรามีสิทธิ์เลือกผู้เขียนเน้นว่าในยุคปัจจุบันการทำงานแบบเดิมๆ หรือรอให้บริษัทกำหนดเส้นทางชีวิตให้ไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุดอีกต่อไปแต่ละคนควรสร้างเส้นทางของตัวเอง โดยเริ่มจากการรู้จักตัวเองว่าเราชอบทำอะไรมีทักษะอะไร และอะไรที่สามารถสร้างรายได้ในระยะยาว ทนอคือชี้ให้เห็นว่าการตั้งเป้าหมายอาชีพที่สอดคล้องกับความสามารถ และความสนใจของตัวเองเป็นสิ่งสำคัญนอกจากนี้ยังกล่าวถึงความยืดหยุ่นในการทำงานเช่นการเลือกทำงานแบบฟรีแลนซ์หรือเริ่มธุรกิจของตัวเอง เพื่อให้มีอิสระในการเลือกและควบคุมเส้นทางอาชีพในอนาคต ธรรมดาที่ทำเงินเป็นหนังสือที่เน้นการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย เพื่อสร้างความสำเร็จและรายได้โดยมีแนวคิดหลักที่สำคัญ ดังนี้ 1. ความสำคัญของความเรียบง่าย ผู้เขียนเสนอให้มองหาความสุขจากสิ่งเล็กๆ ในชีวิต เช่นการใช้เวลาอยู่กับครอบครัว หรือการทำกิจกรรมที่รัก โดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งฟุ่มเฟือยหรือความซับซ้อน 2. การตั้งเป้าหมาย หนังสือสอนวิธีการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และเป็นไปได้พร้อมกับการสร้างแผนที่ชัดเจนในการดำเนินการ โดยเน้นการแบ่งเป้าหมายใหญ่เป็นขั้นตอนเล็กๆ เพื่อให้สามารถบรรลุได้ง่ายขึ้น 3. การบริหารจัดการเวลา ผู้เขียนแนะนำเทคนิคการจัดการเวลาที่มีประสิทธิภาพ เช่นการใช้ตารางเวลาการกำหนดลำดับความสำคัญของงาน และการหลีกเลี่ยงการทำงานที่ไม่มีประสิทธิภาพ 4. พัฒนาตนเอง หนังสือกระตุ้นให้ผู้อ่านใส่ใจในการพัฒนาตนเองทั้งในด้านทักษะ และความรู้โดยการเรียนรู้จากประสบการณ์ และเปิดใจรับความคิดเห็นจากผู้อื่น 5. การสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยสร้างโอกาสทางธุรกิจ และความสำเร็จในชีวิตหนังสือแนะนำวิธีการสื่อสาร และสร้างเครือข่ายที่มีคุณภาพ 6. การสร้างรายได้จากความสามารถ เน้นให้เห็นว่าความสามารถและความเชี่ยวชาญของเราสามารถนำไปสร้างรายได้ได้ โดยการทำสิ่งที่เรารักและถนัด โดยรวมแล้วหนังสือธรรมดาที่ทำเงิน สื่อถึงการใช้ชีวิตที่มีคุณค่าไม่ว่า จะในด้านการเงินหรือความสุขส่วนตัวด้วยแนวทางที่เข้าใจง่าย และนำไปใช้ได้จริงทำให้ผู้อ่านสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้มีความสำเร็จตามที่ต้องการ สาระสำคัญของหนังสือธรรมดาที่ทำเงิน 1. การมองเห็นโอกาสจากสิ่งธรรมดา ทนอคย้ำว่าความสำเร็จมาจากการที่เรามองเห็นโอกาสในสิ่งที่คนทั่วไปมองข้ามไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์บริการหรือไอเดียต่างๆ เราสามารถสร้างคุณค่าและรายได้จากสิ่งเหล่านั้นได้ 2. การใช้ชีวิตอย่างธรรมดาและเรียบง่าย หนึ่งในแนวคิดหลักคือการดำเนินชีวิตอย่างมีความหมาย และเรียบง่ายไม่ต้องไล่ล่าความสำเร็จอย่างไม่หยุดยั้ง แต่การอยู่กับปัจจุบัน และใช้ชีวิตประจำวันให้เป็นประโยชน์สามารถนำไปสู่ความสำเร็จในระยะยาวได้ 3. การสร้างรายได้จากสิ่งที่คนส่วนใหญ่มองข้าม ทนอเคอร์นำเสนอกรณีศึกษาหลายกรณีเกี่ยวกับผู้ที่ประสบความสำเร็จจากการใช้ประโยชน์จากสิ่งที่ดูธรรมดา หรือไม่ได้รับความสนใจ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเราสามารถทำเงินได้จากสิ่งที่ดูเล็กน้อยหรือเรียบง่าย 4. การสังเกตและฟังเสียงของลูกค้า การเข้าใจว่าลูกค้าหรือผู้บริโภคต้องการอะไรเป็นสิ่งสำคัญ เราต้องพยายามสังเกตความต้องการของพวกเขาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์ หรือการให้บริการ 5. ความสำคัญของการเริ่มต้นเล็กๆ ทนอคือเชื่อว่าการเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ที่มีอยู่แล้วไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ หรือพยายามทำให้ใหญ่โต ตั้งแต่แรกเป็นแนวทางที่ดีการพัฒนาธุรกิจ หรือชีวิตจากสิ่งที่มีอยู่นั้นจะมีความยั่งยืนมากกว่า 6. การเรียนรู้จากความผิดพลาดและการทดลอง หนังสือยังเน้นถึงความสำคัญของการทดลอง และปรับปรุงแม้ว่าการทำธุรกิจจากสิ่งธรรมดาจะฟังดูเรียบง่าย แต่ต้องมีการทดลอง และเรียนรู้จากข้อผิดพลาด เพื่อให้สิ่งนั้นกลายเป็นรายได้ที่มั่นคง 7. การบริหารจัดการเวลาและพลังงาน ทนอคือชี้ให้เห็นว่าคนที่ประสบความสำเร็จในระยะยาวมักจะรู้วิธีบริหารจัดการเวลาของตนเอง และพลังงานในการทำงานอย่างชาญฉลาด พวกเขาเลือกใช้เวลา และพลังงานไปกับสิ่งที่มีความหมาย และให้ผลลัพธ์สูงสุด โครงสร้างโดยรวมของหนังสือ หนังสือธรรมดาที่ทำเงิน มักจะประกอบด้วยเนื้อหาที่แบ่งออกเป็นบทต่างๆ ที่เน้นไปที่วิธีคิดการปรับทัศนคติ และการให้แนวทางเชิงปฏิบัติในการนำสิ่งธรรมดามาใช้สร้างรายได้ เช่น 1. บทนำเสนอแนวคิดเกี่ยวกับธรรมดาที่ทำเงิน 2. การสังเกตเห็นโอกาสและการสร้างคุณค่า 3. การปรับเปลี่ยนทัศนคติและมุมมอง 4. กรณีศึกษาเกี่ยวกับความสำเร็จจากสิ่งธรรมดา 5. แนวทางในการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนจากสิ่งเล็กๆ สรุปการสร้างเส้นทางอาชีพของตัวเองคือการรับผิดชอบ และตัดสินใจอนาคตของตัวเอง โดยไม่ยึดติดกับวิธีการทำงานแบบเก่า พร้อมปรับเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับโอกาสใหม่ๆ และสร้างความมั่นคงทางการเงินตามแนวทางที่เรากำหนดเอง สรุปเนื้อหาหนังสือธรรมดาที่ทำเงิน หนังสือธรรมดาที่ทำเงิน หรือ The Magic of Ordinary Things ของยูอิชิ ทนอเคอร์เป็นหนังสือที่เน้นการใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย และการมองเห็นโอกาสจากสิ่งธรรมดาในชีวิตประจำวันมันเน้นให้เห็นว่าความสำเร็จ และการสร้างรายได้ไม่จำเป็นต้องมาจากไอเดียที่ซับซ้อน หรือล้ำสมัย แต่สามารถเกิดขึ้นได้จากสิ่งเล็กน้อย หรือสิ่งที่คนทั่วไปมองข้าม 1. ทนอเคอร์เชื่อว่าคนส่วนใหญ่มักมองข้ามสิ่งธรรมดาในชีวิตประจำวันแต่สิ่งเหล่านี้ สามารถเป็นโอกาสในการสร้างรายได้หรือความสำเร็จได้เพียงแค่เราเปลี่ยนมุมมอง และให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านั้น 2. การเริ่มต้นจากสิ่งที่มีอยู่แล้ว การเริ่มต้นธุรกิจหรือสร้างรายได้ไม่จำเป็นต้องใช้เงินทุนมาก หรือทรัพยากรที่ซับซ้อนการใช้สิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบัน หรือสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตสามารถนำไปสู่ความสำเร็จได้ 3. ความต่อเนื่องและการสม่ำเสมอ ความสำเร็จไม่ได้มาจากการทำสิ่งใหญ่ในทันที แต่การทำสิ่งเล็กๆ อย่างต่อเนื่อง และมีวินัยจะนำไปสู่ความสำเร็จระยะยาว 4. การฟังและเข้าใจความต้องการของผู้คน การฟังเสียงของลูกค้า และการสังเกตความต้องการของตลาดเป็นสิ่งสำคัญทนอเคยย้ำว่า การเข้าใจความต้องการของผู้คน จะช่วยให้เราสามารถตอบสนองและพัฒนาผลิตภัณฑ์ หรือบริการที่มีคุณค่า 5. การบริหารจัดการพลังงานและเวลา การจัดการเวลาที่ดีเป็นสิ่งสำคัญในการทำธุรกิจ หรือการสร้างรายได้เราควรเลือกใช้พลังงาน และเวลาของเราไปกับสิ่งที่ให้ผลตอบแทนมากที่สุด 6. การเรียนรู้จากความผิดพลาดและการปรับตัว เทนอคือสนับสนุนให้ลองผิดลองถูก และเรียนรู้จากความผิดพลาดการเติบโตทางธุรกิจ หรือการพัฒนาตนเองเกิดจากการปรับตัวอย่างสม่ำเสมอ และไม่กลัวที่จะล้มเหลว